สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีชาว YouTube ครับผม อยู่กับผมจารอ๊อด สายจ๊กเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านเสี่ยโบ๊ทเหมือนเดิมครับผม ทำการบิวนะครับ รถเกี่ยวศักดิ์พัฒนา ยังไม่แล้วเสร็จครับ เหลือทำกระถางหน้าครับ ปากหน้า วันนี้ก็รอรอเสี่ยโบ๊ทไปซื้อเหล็กมาครับทำข้างซ้าย โซ่คอนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วโซ่คอ โซ่ใหม่ลูกปืนใหม่นะครับ เมื่อวานทำปากได้ข้างเดียวครับ ฝั่งนี้ เชื่อมติดเลยครับ เสี่ยโบ๊ทบอกว่าไม่ใส่น็อตครับ เชื่อมติดเลย อ่าตัวนี้ก็ ออกแบบเองครับ หูช้าง เพราะส่วนมากเขาจะทำหูช้างสูงครับ แล้วก็ เกี่ยวข้างคันนาเวลาเข้าล้ม พาดคันนาเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ดึงเข้ามาไม่เหมือนรถอู่ทั่วไปรถอู่ทั่วไปพวก อู่ที่ก็ต่อรถทั่วไปเนี่ยผมสังเกตว่าหูช้างเขาจะทำแบบ ไม่ยาวนักนะครับ แล้วก็ เวลาเกี่ยวข้าวล้มข้างคันนาเนี่ยจะแหวกจะแหวกข้าวเข้าไปปาก เข้ากระถางหมดเลยนะครับ ไม่มีเหลือ ทั้งๆที่เจ้าของนาไม่ได้โน้มโน้มไว้ให้นะครับ แต่ว่าพวก รถที่ผมขับมาพวกไทยเสงพวกสักอย่างเงี้ยนะครับ มันจะสูงกว่านะครับ แล้วก็ถ้าสักพัฒนาก็ หูช้างมันจะยาวมากนะครับ หูช้างจะยาวมากแล้วมันแหวกข้างคันนาไม่ค่อยได้นะครับ เวลาเข้าลมพัดคันนานะครับ ก็ต้องตาม ตามอินเทรนเขาหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำเหมือนเขาหรอกครับ เพราะว่าเจ้าอื่นก็จะทำโค้งลง นะครับ แต่ผมนี่จะทำตรงมาแล้วก็หักลง นิดหนึ่งโค้งนิดหนึ่ง นะครับ เหลือด้านนี้ครับยังไม่ได้ทำ เพราะว่า อันนี้ของอ่าไทยเสงนะครับ ไทยเสงก็ทำยาวมาเหมือนกันนะครับ รูปทรงเขาจะทำโค้งแล้วก็เชิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ โค้งมาแล้วเขาจะเชิดขึ้น ไปนู่นเลย ผมลองเกี่ยวดูแล้วครับ แต่ว่ามันมันเอาไม่ได้ข้างคันนาเวลาเข้าลมพัดคันนาเอาไม่ได้เลย มันจะวิ่งบนเลยครับ มันจะวิ่งบนบนข้าวเลยนะครับ ข้าวจะอยู่อย่างเงี้ย ข้าววิ่งออกงี้เลย มันไม่แหวกข้าวขึ้นไป เพราะว่าปลายมันสูงครับ ปลายมันยกสูงนะครับ แต่รถอู่เขาจะทำมาไม่ยาวนะครับเขาจะทำมาอยู่ประมาณแค่นี้แหละเนี่ยประมาณแค่ตรงเนี้ย ปลายมันอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ปลายมันอยู่แค่ตรงนี้มันไม่ถึงโน่นนะครับ ปลายเหล็กจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละนะครับ แล้วเวลาแหวกข้างคันนามันจะดึงมันจะดึงตั้งแต่โคนเลยนะครับมันจะดึงข้าวเข้าไปเลย ช่วงล่างนะครับวันนี้ก็ต้องแก้นะครับ ตัวเดินข้างซ้ายนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนแค่ซีลกรุ๊ปข้างขวานะครับไม่คิดว่าข้างซ้ายจะรั่วด้วย พอขยับรถแล้วมันมีน้ำมันออกมา เปลี่ยนน้ำออกน้ำมันใหม่หมดแล้วครับ พอขยับรถ มันออกมาเลยทีนี้นี่ฮะ วันนี้ก็ต้องทำการรื้อนะครับมอเตอร์ เอ้ยไม่ใช่มอเตอร์นะครับ sprocket นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลกรุ๊ปนะฮะซีลกรุ๊ปด้วยข้างซ้าย แม่ตอนเราจอดไม่เห็นมันรั่วมันอะไรเลยนะฮะตอนเอามาพอ ขยับรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแค่นั้นแหละครับ ไหลเลยทีนี้โอ้ ก็คือเป็นการที่ว่าเราไม่ได้รอบคอบนะครับเพราะว่าปกติผมที่เคยทำมาก็คือถ้าเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนทั้งสองนะครับ รั่วไม่รั่วต้องเปลี่ยนทั้งสองถ้าข้างใดข้างหนึ่งรั่วแล้วนะครับเพราะอายุการใช้งานก็พอๆกันนะครับ อายุการใช้งานมันก็พอๆกันนะครับสองข้างนะครับถ้าได้เปลี่ยนข้างหนึ่งแล้วข้างหนึ่งต้องเปลี่ยนแน่นอน แต่อันนี้เราไม่คิดว่ามันจะรั่วเนาะ หลายคนก็มันไม่เห็นมันไหลไม่เห็นมันเยอะอะไรก็ ไม่คิดว่ามันไม่รั่วนะครับคิดว่ามันจะดีนะครับ พอเราใส่อีกข้างหนึ่งได้ปั๊บเราก็ขยับรถดูข้างนี้ก็ออก เหมือนกับมัน <laughs> น้อยใจกันมั้งนะ ก็เหลือไม่กี่อย่างครับเหลือวันนี้ก็เปลี่ยนซีลกรุ๊ปนะสั่งซีลกรุ๊ปมาแล้วนะครับ อะไรก็มาจากทางกาฬสินธุ์นะครับมาวันเดียวถึงแน่นอนนะครับแล้วก็ศูนย์อยู่ขอนแก่นก็มีครับ ศูนย์ศักดิ์พัฒนาอยู่ขอนแก่นก็มีออกจากขอนแก่นประมาณยี่สิบกิโลครับ แล้วก็วันนี้ก็จะทำการถอด นะครับ โมเล่ท้ายเครื่องนะครับว่ามันมีเสียงดัง เสียงเหมือนเหล็กเคาะกันอยู่ข้างในครับก้อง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 เลย น่ากลัว นะครับเลยต้องวันนี้ต้องรื้อนะครับรื้อทั้งข้างล่างและข้างบน เรืออะไร ตู้นะครับสี่รอบนะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับสี่รอบ พวก วงเดือนพวกอะไรประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เหลือแค่เอาเบาะไปทำ กระทางหน้านะครับ ส่วน กวักนะครับก็หนวดกุ้งเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ สั่งมาเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับหนวดกุ้งนะครับกำลังประกอบ นี่ครับ คุณพ่อแกใส่เมื่อวานยังไม่เสร็จเท่าไหร่แค่ใส่ไว้ก่อนยังไม่ได้ขันแน่น ผมก็เลยเลือกเอาปลายปลายที่มันหักงอนิดนึงนะครับ มันจะมีสองแบบนะมีแบบโค้งนะครับแล้วก็หักปลายนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้จะเกี่ยวข้าวล้มดีนะครับผมก็เลยเอาเอาหักปลาย อะไรซื้อมานะครับ ตอนที่ไปซื้อกับเสียโบ๊ทมาเนี่ยหมดไป เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ อะไรที่ซื้อมาเปลี่ยนครับ พวก โซคอล้อนำนะครับ เปลี่ยนหมดเลย ล้อนำก็เปลี่ยนแค่ตัวใหม่ ตัวใหม่ข้างเดียวครับ เพราะว่าเบ้ามันเสีย แล้วก็เกลียวดันนะครับ เกลียวดันก็เพลาเสียนะครับ ต้องตัด โอ้ย เอาออกยากมากเลย ครับ เอาไมโครดึงยังไม่ออกครับเนี่ย เพลาตัวเนี้ยนะครับ ต้องตัดบูทข้างในครับ ตัดให้สั้นแล้วก็ อาบแก๊สเป่าเพลาให้มันทะลุนะครับ แล้วก็ตีออก นี่ฮะ ตอนแรกบูทมันจะยาวเท่าเท่าตัวหลังนะครับ แล้วก็ ทีนี้มันตียังไงก็ตีไม่ออกครับ เลยตัดให้มันสั้นนะครับ ตัดให้สั้นยด ย่นนะระยะเวลาเราเป่าเพลานะเพลาในให้มันทะลุง่ายหน่อยนะครับ ตัวนี้ไม่เท่าไรเพราะว่าบูทมันยื่นมาข้างนอกเยอะแล้วนะครับตัวประคอง ทีนี้ปลายเพลาเนี่ย ปลายเพลาเราก็ ปลายเพลาเราก็ ไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตีออกแล้วโอเคพอปลายมันมีตัวประคองแล้ว ไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ก่อนเป็นโผล่ครับตัวนี้นะครับ มันจะเป็น อ่าโผล่นะนี่ที่เขาปิดไว้ นะครับนี่โผล่ ทีนี้เขาดัดแปลงเป็นเกลียวดันนะครับ ห้องเก่ายังอยู่ครับนี่ อันนี้ผมตัดออกนะครับ มันก็จะมันมันจะเป็นยาวนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเพลายาวมานี่ ยาวมาสุดนี่เลยนะครับ โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้อยู่ฝั่งนู้น ตัวนี้เป็นเพลายาวครับ ยาวจากนู้นมานี่ มาโผล่ตรงนี้นะครับ สุดแค่ตรงนี้ เพราะตัวนี้เป็นด้านด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะมีลูกปืนจับนะครับ ลูกปืนจับ ปืนจับกับ ตัวเกลียวดันนะครับ แต่ทุกวันนี้เขาเริ่มพัฒนาแล้วครับ เพราะว่า ลูกปืนตัวเนี้ย เวลาเราเอาออกมันเอาออกยากมากนะครับ เพราะมันมันไม่ทะลุไปทางฝั่งนู้นนะครับ มันไม่ไม่โล่งอย่างนี้นะครับ ตัวนี้มีปิ้นล็อกล็อกไว้นะครับ แล้วก็เพลาก็จะวิ่งกับลูกปืนนะครับ แล้วทีนี้ตัวห่อลูกปืนนะครับ ด้านในนะฮะมันมันเสมอเพลาเลยฮะ คือมันไม่เปิดโล่ง มันห่อปิดไว้เลยนะครับ มันไม่เปิดโล่ง นะไม่รู้เราจะเอาออกยังไงตีก็ตียาก เพราะว่าระยะตีข้างในก็ไม่มีแล้วนะฮะ ต้องเอาออกมาข้างนอกเดียว ตัวดูดก็เกาะไม่ได้นะครับ ตัวดูดเกาะในคือไม่มีที่ให้เกาะเลย เพราะว่าขอบลูกปืนข้างในมันเสมอกับแกนตัวนี้เลยนะครับ ไม่มีที่เราเกาะ ก็ ลูกปืนยังไม่แตกหรอกครับ แต่ว่าเบ้าเบ้าเบ้าลูกปืนเนี่ยมันกิ่ว นะฮะ เพลามันหลวมกับไอ้นี่แล้ว ก็คือก็ใช้ไปเงี้ยให้มันแตกก่อนนะครับพอเราแตก ทีนี้เราก็ซื้อลูกปืนข้างนอกมาใส่นะครับเพราะว่าขาข้างนอกมันจะพอดีกับขาลูกปืนตุ๊กตาสองศูนย์เจ็ดเลยนะครับ ลูกลูกปืนตุ๊กตาสองศูนย์เจ็ดนะครับจะใส่ข้างนอกได้พอดี ถ้าตัวนี้แตกเราก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามันมีที่จับลูกปืนข้างนอกอยู่แล้ว เราแค่ซื้อลูกปืนมาใส่แทนตัวนี้นะครับตัวนี้มันแตกยังไงก็ช่างมันปล่อยมัน เพราะลูกปืนตัวนอกจะประคองแทนครับ มันจะอยู่ด้านนี้ นี่ครับมันจะอยู่ด้านนี้ ด้านซ้ายของกระถางนะครับ นี่ครับรูที่เขาจับ ไม่ไม่ใช่นี่ เนี่ยตัวนี้นะครับ คือตัวนี้จะทำจะทำรูพอดีกับ เบ้า นะครับแป้นลูกปืนตุ๊กตาสองศูนย์เจ็ดเลย นะครับ ก็คือระยะความสูงนะครับความสูงนี่คือเท่ากันแล้วแกนก็ใส่ได้ด้วยกันหมดนะครับ ถ้าไอตัวนั้นมันแตกนะครับเราก็เอาลูกปืนเนี่ยมาใส่ข้างนอกกับเพลานะครับ ทุกวันนี้ศักดิ์พัฒนาก็เริ่มทำทำตัวนอกแบบนี้แล้วนะครับตัวในเริ่มจะไม่มีแล้ว เพราะว่า ก็ตามชื่อเลยครับพัฒนาครับศักดิ์พัฒนาก็พัฒนาเรื่อยๆนะครับอันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องทำนะครับทำที่มันดีขึ้น มันก็ต้องฟังจากลูกค้าที่ซื้อแล้วเอาไปใช้ด้วยนะครับว่าการใช้งานมันเป็นยังไงการบำรุงรักษามันดีไหม มันดูแลง่ายไหมนะครับนี่ ตัวนี้ครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าลูกปืนตุ๊กตาเป็นยังไงเนี่ยตัวนี้ครับ ลูกปืนตุ๊กตาแต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นสองศูนย์แปดนะครับตัวใหญ่เพลาใหญ่ เพลาเมื่อกี้มันเล็กนะสองศูนย์เจ็ดมันจะเล็กลง มันจะแทนตัวนี้ครับ ถ้าลูกปืนตัวในนั้นเมื่อกี้แตกนะครับมัน มันจะแทนตัวนี้เลยตุ๊กตาที่เราจะซื้อมาสองศูนย์เจ็ดนะครับเพลาแป้นน็อตเท่ากันครับ ก็คือวางแทนกันเลย ตัวนี้มันจะอยู่ กับแป้นตัวนี้ครับ นี่ฮะมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เพลาเพลาตัวนั้น ไอ้เกลียวดันก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ ใส่กับตัวนี้ตัวนี้ก็จะล็อกตายนะครับตัวนี้ก็จิกเพลาตายไว้ไม่ให้เพลาหมุนนะครับให้หมุนแค่ลูกปืนกับตัวนั้น แต่ถ้าลูกปืนที่ติดกับติดกับเกลียวดันมันแตกนะครับเราก็ถอดตัวนี้ออกนะครับถอดตัวนี้ออก แล้วเราก็เอาลูกปืนตุ๊กตาตัวนั้นแหละมาใส่แทนตัวนี้นะครับ ใช้จนลืมครับพี่น้อง นะฮะ หรือถ้าเรามี ก็ถ้าเราเป็นเอ่อถ้ามันไม่มีลูกปืนนะครับ เรามีไอเดียนะครับทำ แท่น นะครับ ให้มันมีลูกปืนกับตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะยุ่งยากนะครับเราซื้อลูกปืนแบบนี้มาใส่จบข่าวนะครับ เพราะว่าระดับความสูงครับระดับความสูงแกนเพลากับแป้นจะเท่ากันครับ ใช้ได้ เพราะว่าผมเคย เพราะว่าผมเคยพาหมอตาลทำน้องพรครับ แบบนี้แหละ น้องพรด้านซ้ายก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ น้องพรที่ทำสองปีที่แล้วนะครับ แก้ตัวนี้แหละนะครับ ก็คือเอาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนแทน ใส่เป็นลูกปืนตุ๊กตาตุ๊กตาแทนนะครับ นี่ นี่เกลียวด้านขวา เอ้ย ตัวขับเกลียวดันด้านขวาครับ ซื้อมาใหม่ นะครับ ก็หลายพันอยู่ อะไรซื้อมาทั้งหมดหมดไปเจ็ดหมื่นกว่าครับ นี่ฮะ เศษเหล็กที่ถอดออก กองอยู่นี่นะครับรอลงรอเลอร์ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ต้องถอดโซ่นะครับ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ